บ่ขี้คร้านเนาะ ไปอยู่ไสก็ร่ำก็รวยเด้พี่น้อง ถึงสิบ่รวยก็บ่อดกินอดใช้เนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่จำเป็นต้องไปอาศัยแบบว่าเฮามีเงินถุงเงินถังมาโลดโลดดอก เฮาแค่ว่ามีความตั้งใจแล้วก็พยายาม แล้วก็ฝันให้ไกลไปให้ถึง มันก็ถึงบ่ถึงได้ มันก็สิมีเองดอก พูดถึงว่าเนาะ ถ้าขอแต่ว่ามีความขยันและอดทน ในชีวิตคนเฮาเนี่ย เกิดมาแล้วบางคนบ่ได้มาแบบสมบูรณ์แบบดอก มาเฮ็ดมาสร้างเอา คือจั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็บ่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่เกิดเด้ล่ะ เพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างเอา ด้วยลำแข้งของเจ้าของ ว่าเป็นหยังคนจั่งค่อยมักและติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลาย ก็ย้อนเพิ่นถ่ายทอดชีวิตของเพิ่นตั้งแต่ต้นไง ว่าชีวิตเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใด อิหยังจั่งใด หลายๆคนก็สิมักถามว่า เป็นหยังคือจั่งมักเบิ่งชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แท้ มันเป็นจั่งใด หลายๆคนก็จะให้ข้อคิดต่างๆนานา บางคนก็ให้ข้อคิดแต่ละอย่างแต่ละแขนงแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับริน รินมักเบิ่งชีวิตของลาว เพราะว่ารินได้เบิ่งมาตั้งแต่น้อย เห็นความเป็นไปเป็นมาของลาวอะเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด อิหยังจั่งใด มันฟันฝ่าและต่อสู้ขนาดไหนถึงจะได้มามีวันนี้ เบิ่งชีวิตลาวแล้วมันคล้ายๆกับว่าให้เฮามีแฮงแอคทีฟชีวิตนะ แล้วก็เหมือนเป็นชีวิตที่ว่าที่ต้องน่าศึกษาและค้นคว้า เป็นชีวิตที่แอคทีฟอยู่ตลอดเวลานะพี่น้อง รินมาโฟกัสที่ว่าชีวิตของลาว การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตของลาวจั่งซี้นะ บ่ว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทุกๆคนที่รินคิดว่าเป็นชีวิตที่น่าศึกษาและน่าค้นคว้า รินก็สิจับเอามาเป็นข้อคิด แล้วก็เอามาขยายความในความคิดของรินนั่นนะ รินบ่ได้มาเปรียบเทียบว่าสิต้องเอาชนะแนวนั้นแนวนี้ เฮ้อ รินบ่ได้โฟกัสฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพราะรินคิดว่าทุกๆคนน่ะ เกิดมาก็มีเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกกันหมดซุคน มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดถูกหมดและผิดหมด นี่คือชีวิตของมนุษย์เนาะ คนเฮาสิไปบอกว่า มึงก็เฮ็ดถูก กูก็เฮ็ดผิด ถ้าสิไปโต้แย้งกันซั้น มันโต้แย้งบ่ฮู้จักจบจักสิ้นดอกพี่น้อง มันก็โต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมา คำว่าผิดหรือถูก มันบ่มีไผสรุปได้ดอก ในโลกใบนี้ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าลาวก็บ่ได้เฮ็ดผิด หรือเฮ็ดถูกหมดซุอย่าง บ่ได้โดดเด่นหมดซุอย่าง ชีวิตเป็นการเรียนรู้หมด ชีวิตเป็นการที่จะต้องฟันฝ่าและต่อสู้ไปเบิดซุผู้ซุคน เรียนผิดเรียนถูกกันหมดซุคน เพราะฉะนั้นรินก็เลยบ่ได้ไปโฟกัสว่าสิต้องอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพียงแต่ว่าที่รินเปิดช่องมานี่ หรือเว้าถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ รินเว้าถึงการดำเนินชีวิต แล้วก็รินบ่ได้เว้าแค่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รินอาจสิเว้าถึงในบุคคลหลายๆ คนด้วยซ้ำ คือว่ารินสิยกตัวอย่างขึ้นมาว่าการใช้ชีวิตแนวนี้มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ เอามาเป็นข้อคิดและวิทยาทานในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิตจั่งซี้นะพี่น้อง รินบ่ได้คิดว่าสิเอาไปเปรียบเทียบกัน หรืออยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้ารินมองคิดว่ามองจุดนี้ รินว่ามันถูกมันต้อง มันก็คือโอเค หรือว่าข้อคิดและไอเดียจั่งซี้ สำหรับริน รินคิดว่ามันถูกบ่ หรือว่ามันผิดบ่ รินก็สิเอามานำเสนอให้พี่ๆ น้องๆ เฮาฟังว่า เออ บางคนก็อาจสิคิดในแบบมุมของรินนะ อิหยังซี้นะ บ่ได้ไปเปรียบเทียบ หรือว่าไปเหยียบ หรือว่าไปต่อต้าน หรือว่าอิหยังทั้งนั้น เพราะว่ารินบ่ได้คิดว่าสิไปต่อต้านผู้ใด หรือว่าสิไปเป็น FC ของผู้ใดโดดเด่นซะทีเดียวจั่งซี้ มันบ่แม่น รินขอใช้สิทธิ์การเป็นกลาง เว้าในด้านการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลไป เพราะว่ารินมั่นใจ และก็มองเห็นว่าทุกๆ คนแม้กระทั่งโตรินเอง รินก็เฮ็ดผิดบ่แม่นน้อยคือกัน ทุกคนเกิดมาน่ะ มันบ่มีไผเฮ็ดผิด แล้วก็บ่มีไผเฮ็ดถูกเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง แม่นบ่พี่น้อง ในความเฮ็ดผิดมันก็จะต้องมีถูกอยู่ในโตของมันเอง บ่ว่าสิการตัดสินใจเฮ็ดอิหยังลงไป ผู้นั้นก็ว่าผิด ผู้นี้ก็ว่าถูก ผู้นั้นก็ว่าบ่ดี ผู้นั้นก็ว่าเป็นหยังคือเฮ็ด มันมีคำถามและคำตอบมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าไป สำหรับริน คนอื่นสิคิดจั่งใด รินบ่ฮู้ แต่สำหรับริน รินคิดว่ามุมมองของแต่ละคนมันแตกต่างกันออกไป สำหรับริน รินมองการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตของแต่ละบุคคล หยิบยกมาเป็นตัวอย่าง ว่าถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้ ข้อขัดแย้งหยังต่างๆ มันก็สิตีกลับมาแบบใดแบบใดจั่งซี้ แต่สำหรับมื้อนี้รินสิมาโฟกัสบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลาวมีความคิดมาแต่เล็กแต่น้อย ลาวเป็นผู้ใหญ่ ลาวกล้าคิดกล้าเฮ็ดกล้าทำมาแต่น้อย ลาวเลยมีได้ทุกมื้อนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการดำเนินชีวิตของลาวโดยตรง ลาวตัดสินใจเอง ในขณะอายุยังน้อย ลาวสร้างเนื้อสร้างตัว ลาวมีเมียแต่อายุยังน้อย มีลูกมีเมียแต่อายุยังน้อย เป็นหยังความคิดของลาวจั่งค่อยปานความคิดของผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มานานหลายปี ทั้งๆ ที่พ่อแม่ลาวก็บ่ได้มีเฮ็ดธุรกิจอิหยัง เป็นหยังลาวคือได้กล้าที่จะเรียนผูกเรียนแก้ด้วยตัวเอง คนเฮาถ้าบ่มีบุญวาสนาพอ หรือบ่มีบารมีพอ ทุกสิ่งอย่างก็จะบ่เกิด แม่นบ่พี่น้อง เพิ่นต้องสะสมบุญมาแต่ก่อนแต่เก่าบ้างแล้วคือกัน เพิ่นจั่งค่อยมีบุญวาสนา ชะตาชีวิตเพิ่นจั่งค่อยมาจั่งซี้ ทุกคนเกิดมา ชีวิตเป็นผู้ลิขิตของตัวเองทั้งนั้น มื้อนี้รินก็สิเอาคลิปดีๆ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นให้ข้อคิดสำหรับโตเพิ่น บางช่วงบางตอนเด้อ รินขอตัดเอามาเป็นบางช่วงบางตอนว่า เพิ่นใช้ชีวิตจั่งใด ในการดำเนินชีวิต แล้วเพิ่นคิดจั่งใด ในขณะเพิ่นอายุแค่ 20 เพิ่นมีลูกมีเมีย เพิ่นมีองค์กร เพิ่นบ่ได้คิดแต่ว่าสิห่วงแต่ครอบครัวของเพิ่น เพิ่นห่วงไปถึงองค์กร มาแต่เล็กแต่น้อย คนรอบข้างของเพิ่น เพิ่นห่วงไปหมด ก็มาฟังความคิดช่วงอายุ 20 ปีของเพิ่นว่าเพิ่นคิดจั่งใด ไปฟังนำกันจ้า
ข้อยเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าภูมิใจเวลาเราหาอะไรมาได้ แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจนะครับผม สิ่งที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยพี่น้อง น้ำพักน้ำแฮงของเฮานี่คือ มันสิภูมิใจคนละแบบเลย คือแบบ ถามว่าเพิ่นมูลหลายบ่ หลาย นี่เบิดเวิ้งนี่ของอัน คือที่เบิดเวิ้งนี่ของยายแพรวพราวหมดเลยนะนี่ จำนวนเท่าไหร่นี่ ประมาณ 30 ไร่บ่นี่ คือเบิดเวิ้งนี่ของอันพี่น้องเพิ่นเบิดเลยพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้สนใจเด้ เพราะว่ามันเป็นมูลมังสขยะของเพิ่น ข้อยบ่ได้สนใจ ข้อยสนใจแค่ว่า ตัวตนข้อยหาได้ ข้อยซื้อหม่องของข้อย ข้อยหาได้ ข้อยทำได้แค่นั้นพี่น้อง ข้อยบ่ได้สนใจของผู้ใดทั้งสิ้นนะครับผม หาไว้ลูกหลานเฮาใหญ่มาโตมาก็ว่า โอ้ ปู่ย่าตายายพ่อเฮาหาไว้เด้อ จั่งซี้เด้อ จั่งซี้นะพี่น้องนะครับผม แต่ก็ภูมิใจแล้ว บ่ได้คิดหยังหลายแล้วพี่น้อง เพราะว่าข้อยก็เพิ่ง 20 หนึ่ง ผมเพิ่ง 20 ปีเองนะครับ ผมก็ได้แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว อันนี้ แต่ตอนแรกก็ซื้อที่ไว้อุดรอยู่ อุดรก็ซื้อไว้นะครับผม เห็นว่าข้อยซื้อรถหลายคัน แต่ว่าข้อยก็ซื้อที่ไว้หลายแล้วพี่น้อง ข้อยบ่ได้เป็นคนไร้สาระพี่น้องนะครับผม ไม่ได้เป็นคนไร้สาระ เพราะว่า เป็นคนที่มองอนาคต ยิ่งตอนนี้มีลูกมีอะไรแล้ว เป็นคนที่มองถึงอนาคตครับผม เป็นคนที่มองถึงอนาคต บ่หันมาซื้อที่ติดเฮือนเมียดอกพี่น้องนะครับผม เป็นคนมองถึงอนาคต เผื่อลูกน้องลูกอะไรได้ ตามสื่อสารตัว อาชีพที่เราทำอยู่สินะ ยูทูบเบอร์ สำนักงานยูทูบเบอร์ว่ากันไป เปิดสอนรับ สอนยูทูบเบอร์ก็ว่ากันไปพี่น้องนะครับผม เกิดเป็นคนนี่ อย่างงอมืองอเท้าข่อยนี่ โอ้ย ภูมิใจที่สุดแล้ว